เปิดประวัติผู้กำกับโจ้ด้านแวดวงบันเทิงก็เลื่องลือไม่ใช่เล่น เป็นข่าวที่หลายคนให้ความสนใจครับสำหรับกรณีข่าวสั่งย้ายพันตำรวจเอกทิติสันอุทธนผลหรือผู้กำกับโจ้ ผู้กำกับสภ.เมืองนครสวรรค์ครับเพื่อสอบสวนปมถูกกล่าวหาใช้ถุงดำคลุมหัวผู้ต้องหาคดียาเสพติดจนเสียชีวิตขณะพยายามรีดเงินสองล้านบาทจากนั้นก็สั่งให้ลูกน้องนำศพส่งโรงพยาบาลโดยอ้างว่าผู้ตายเสพยาเกินขนาดจนเป็นข่าวฉาวสนั่นวงการตำรวจนั้นนอกจากจะได้ชื่อว่าเป็นคนเด่นคนดังในวงการตำรวจแล้วชื่อของผู้กำกับโจ้นะครับก็ยังมีความผูกพันกับแวดวงบันเทิงไม่ใช่น้อยเช่นกันโดยมีรายงานประวัติของพันตำรวจเอกทิติสันอุทธนผลหรือผู้กำกับโจ้เป็นตำรวจไฮโซ มีเพื่อนพ้องอยู่ในวงการไฮโซตั้งแต่ตอนเป็นสารวัตรจนได้ฉายาโจ้เฟอร์รารี่เนื่องจากมีรถสปอร์ตหลายคัน รวมถึงรถ Lamborghini Aventador แอล พี เจ็ดสองศูนย์ สี่ห้าศูนย์ Anniversario เป็นรถซุปเปอร์คาร์รุ่นพิเศษฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีของ Automobili Lamborghini ผลิตเพียง หนึ่งร้อย คันมูลค่าหลายสิบล้านบาทซึ่งลือกันว่าผู้กำกับโจ้นั้นครับได้รถหรูคันนี้มาเป็นคนแรกในเมืองไทยและเมื่อช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พลตำรวจเอกทิติสันหรือสารวัตรโจ้นั้นครับได้ขอเมย์พิชญ์นาฏสาขากรดาราสาวแต่งงานท่ามกลางกลุ่มเพื่อนฝูงคนสนิทแต่เมย์นั้นก็ยังไม่ได้ตกลงปรงใจ จากนั้นไม่กี่วันครับกลับมีภาพของสารวัตรโจ้ในพิธีแต่งงานกับเจนนิสารัตน์กนสูตรไฮโซเจ้าของธุรกิจเต็นท์รถหรูที่จำหน่ายรถเฟอร์รารี่และภาพอุ้มลูกชายหลุดออกมา พร้อมกับกระแสข่าวที่ว่าไฮโซสาวเป็นงงสุดๆที่สามีไปขอเมย์แต่งงานทั้งที่ยังไม่ได้หย่าร้างกันซึ่งขณะนั้นเมย์ยังเชื่อใจฝ่ายชายเพราะโจ้บอกว่าเลิกกับภรรยาเก่ามาสองปีแล้ว ต่อมาในวันเกิดของเมย์พิชญ์นาฏในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สารวัตรโจ้นั้นได้ขอดาราสาวแต่งงานอีกรอบต่อหน้าเพื่อนๆในงานปาร์ตี้ แต่เมย์ก็ยังไม่ตกลงปรงใจ บอกว่าให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ จากนั้นในเดือนมิถุนายนความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นเริ่มมีปัญหาและเลิกลากัน และเหมือนจะจบกันไม่สวยเพราะดาราสาวเคยมีการโพสต์ตำหนิสารวัตรโจ้เชื่อว่าอยู่เบื้องหลังการที่เมย์ถูกสาวปริศนาออกมาให้ข่าวโจมตีหลังจากเลิกลากันไป ซึ่งทางตำรวจหนุ่มพยายามตามง้ออยู่พักใหญ่แต่ไม่สำเร็จโดยหลังจากเลิกลากับดาราสาวไปข่าวข่าวของสารวัตรโจ้กับวงการบันเทิงก็ได้เงียบหายไปพักใหญ่ จนมาติดยศเป็นพันตำรวจโทในฐานะตำรวจปราบปรามยาเสพติดมือฉมัง มีผลงานการจับกุมเครือข่ายยาเสพติดข้ามชาติมาให้หน่วยงานได้ชื่นชมกันเป็นระยะ ก่อนที่ปัจจุบันจะได้เลื่อนยศเป็นพันตำรวจเอก และก็ได้เป็นผู้กำกับสภ.เมืองนครสวรรค์ และก็มีรายงานว่าหลังจากย้ายมาที่นครสวรรค์ใหม่ๆบรรดาตำรวจผู้น้อยต่างก็ตื่นเต้นดีใจ เพราะค้นข้อมูลก็พบว่ามีฐานะดีเป็นตำรวจจิตอาสาเป็นไฮโซ มีแฟนเป็นดารา และจากปากของเจ้าตัวก็มักจะบอกว่ารู้จักตำรวจผู้หลักผู้ใหญ่ดีซึ่งการมาของเขาก็น่าจะเป็นผลดีกับเรื่องเบี้ยเลี้ยงค่าน้ำมันของตำรวจชั้นผู้น้อย แต่ล่าสุดกลับปรากฏเป็นข่าวเรื่องการสั่งย้ายด่วนพอโดนชุดจับกุมแฉว่าเจ้าตัวนั้นเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของผู้ต้องหาดังกล่าวส่วนแฟนปัจจุบันของเจ้าตัวนั้นก็ยังคงไม่ห่างไปจากวงการบันเทิงแต่อย่างใด โดยแฟนสาวปัจจุบันของผู้กำกับโจ้ ก็คือสาวใบเตย พรพจี ศิริสิทธิ์อดีตเป็นผู้ประกาศข่าวนายเอนเตอร์เทนและปัจจุบันรับหน้าที่เป็นพิธีกรวันบันเทิงทางช่องวันสามสิบเอ็ดอยู่ทั้งนี้เมื่อต้นปีที่ผ่านมาฝ่ายหญิงเองก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงฝ่ายชายโดยเผยว่าได้คบหากันมาได้ครึ่งปีแล้วและยอมรับว่าอดีตของฝ่ายชายนั้นทำให้ตนเองคิดเหมือนกัน แต่ด้วยเรื่องราวที่ผ่านมาหกปีแล้ว ซึ่งตนเองในช่วงดังกล่าวก็ไม่เหมือนกับตอนนี้แต่อย่างใด ด้วยเหตุผลดังกล่าวเธอเลยรู้สึกว่าอีกฝ่ายอาจจะไม่เป็นเหมือนในข่าวหรือไม่เป็นแบบนั้นแล้วก็ได้นอกจากนี้เธอยังบอกด้วยว่าฝ่ายชายนั้นเป็นคนที่ซื่อมากจนมองไม่ออกว่าอยู่บนโลกนี้ได้อย่างไร ตอนแรกๆก็คิดนะแต่เราไม่อยากตัดสินใจจากสิ่งที่คนอื่นพูด แต่พอเราทำงานตรงนี้ยิ่งในวงการบันเทิงเราก็จะมีความเข้าใจมากว่าข่าวต่างๆที่มีทั้งเรื่องจริงไม่จริงหรือเรื่องจริงที่ถูกขยายมากขึ้นจากที่เรารู้จักเขาคือเป็นคนตรงกันข้ามที่ข่าวพูดถึง เตยว่าเขาเป็นคนซื่อมาก เอาจริงๆซื่อจนมองว่าอยู่บนโลกนี้ได้ยังไงไม่มีอะไรซับซ้อนแสดงออกชัดเจนอย่างไรก็ตามนั้นอีกประเด็นหนึ่งในการให้สัมภาษณ์ที่น่าสนใจก็คือจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ของเธอกับแฟนหนุ่มซึ่งสาวใบเตยเผยว่ามาจากบิดาซึ่งเป็นตำรวจเหมือนกันนั่นเองโดยเธอระบุว่า คุณพ่อเตยเป็นตำรวจอยู่แล้ว คือพูดตรงๆเขาก็เป็นลูกน้องคุณพ่อติดตามคุณพ่อเลยค่ะ รู้จักกันมาเป็นปีแต่ตอนนั้นเราทั้งคู่มีแฟนเลยไม่เคยคุยกัน ช่วงนั้นเราสร้างบ้านเขามีความรู้ชอบทำบ้านเข้ามาช่วย พอเขาโสดเลิกกับแฟนเราก็ได้คุยกันมากขึ้น ทั้งนี้บิดาของสาวใบเตยนั่นก็คือพลตำรวจโทอภิชาติศิริสิทธิ์ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหก ซึ่งเป็นคนเซ็นคำสั่งย้ายแฟนหนุ่มของลูกสาวหลังเกิดเรื่องขึ้นมานั่นเอง อีกหนึ่งช่องทางข่าวนะครับที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม superstardara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ